สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง byaonchannel นะครับ รับซื้อเหรียญและก็พระเครื่องทั่วไปครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อวันนี้นะครับ ก็มาจะรับซื้อตามออเดอร์นะครับ ตามออเดอร์นะ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ1บาทนะครับ พศ 2549 นะครับ 2549 นะ จำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่นะครับ ฟังดีๆนะ 778,061,000 เหรียญนะครับ 700 กว่าล้านเหรียญนะ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ปี 49 เนี่ยผลิตเยอะมากๆ และ เป็นเหรียญยังไงอ่ะที่ผมจะรับซื้อนะครับ มันไม่ใช่เหรียญแบบปกติแน่นอนนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรง พระเศียรขวาง พระเศียรเอียงอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นเหรียญที่ error coin นะครับ เป็นเหรียญที่มัน error coin แล้วมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นด้วยนะ ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ ผมบอกให้เลยนะ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อเนี่ยนะครับ ตอนนี้เหรียญที่ผมถืออยู่ตอนนี้มันเป็นเหรียญแบบธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ อันนี้คือแบบปกติทั่วไปนะ 2549 นะครับ 2549 จริงๆมันก็มี2บล็อกเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้อธิบายนะ เพราะว่ามันจะมีพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่อะไรเงี้ย แต่อันนั้นเราข้ามไปแล้วกันนะครับ เรามาถึงจุดที่ว่าเหรียญที่ผมรับซื้อแล้วกัน นะครับ เหรียญซ้ายคือเหรียญปกติทั่วไปนะครับ เหรียญขวานะครับ คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ รับซื้อตามออเดอร์นะ เพราะเหรียญเนี้ยผมเปิดรับซื้อแบบเรื่อยๆนะ เวลามีลูกค้าสั่งมาผมก็มารับซื้อลงคลิปรับซื้อใหม่นะ บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วว่าเหรียญเนี้ยที่ผมรับซื้อเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ มันเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าผมรับซื้อพอผมได้ครบออเดอร์ผมก็ปิดรับซื้อ พอลูกค้ามาสั่งใหม่ผมก็มาเปิดรับซื้อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะ ก็เป็นเหรียญอย่างนี้นะครับ เหรียญที่ตรงตัวหนังสือประเทศไทยเห็นไหมครับ แล้วก็พศ 2548 อย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นตัวหนังสือแบบอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมหนังสือไม่ชัดนะครับ หนังสือแบบแตกๆขอบแตกๆออกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่เลยครับ อันนี้คือแบบจุดง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็หลังสระอาเนี่ยมีเนื้อเกินนะครับ อย่างเงี้ย ผมถึงรับซื้อนะครับ ผมถึงรับซื้อนะ ด้านหน้าก็เป็นเหรียญแบบปกติทั่วไปเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นปกติทั่วไปนะ เรามาดูด้านหลังอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะ ประเทศไทยไม่ชัดนะครับ พศ 2549 ไม่ชัดนะครับ แล้วก็ มีเนื้อเกินหลังสระอานะครับคำว่าบาทเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยผมถึงรับซื้อนะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีเหรียญเดียวหรือเปล่า ไม่นะครับ ไม่จริงนะ มันมีเยอะนะครับ มันมีเยอะมากนะครับ เพราะว่าบางคนเวลาผมรับซื้อเนี่ย บางคนมีเป็น10 เหรียญนะ ถ้าคนไหนที่เขาสังเกตเหรียญมาเยอะๆเนี่ย เขาจะรู้ดีว่ามันหาไม่ยากนะครับสำหรับปี 49 เนี่ย อันนี้ก็อีกเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ชัดนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยผมมีตัวอย่างให้ดูเนี่ยก็ไม่ชัดนะครับ อย่างเงี้ยไม่ชัดเห็นไหมครับ มันมีเยอะนะปี49เนี่ยถ้าใครอยากจะสะสมเนี่ยหาสะสมเหรียญพวกนี้ดูก็ได้นะครับ เพราะว่ามันหาง่าย นะครับ หาง่ายราคามันอาจจะไม่เท่าไหร่ แล้วก็อาจจะมีผมรับซื้อแค่คนเดียวนะ ผมบอกไว้เลยนะเหรียญแบบเนี้ย นะครับ เพราะผมยังไม่เห็นคนอื่นรับซื้อหรือเล่นกันนะ แต่จะมีคนแบบสะสมตามผมก็อาจจะมีบ้างนะครับ อาจจะมีบ้างนะ เนี่ยเห็นป่ะ2549ไม่ชัดเนี่ยนะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะเนี่ย แล้วก็มีเนื้อเกินตรงเลข1เห็นป่ะอย่างเงี้ย นะครับ เหรียญปี49เนี่ยบล็อกเขาจะชำรุดเยอะมากนะครับชำรุดเยอะมากเลย นะครับ ผมบอกให้เลยเป็นเหรียญที่หาง่ายที่สุดแล้ว นะครับสำหรับเหรียญ Error Coin นะครับ เนี่ย2549เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ ผมแนะนำนะ แนะนำให้เก็บกันนะ แนะนำให้เก็บกันได้นะสำหรับบางคนที่แบบเจอแค่เหรียญ2เหรียญเนี่ยนะครับ ถ้าส่งมาขายผมมันยังไม่คุ้มก็เก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับ ดูพอเจอก็พลิกเหรียญดูแล้วก็เก็บดูนะครับ เนี่ย2549เนี่ยทั้งนั้นนะครับ เนี่ย2549เนี่ย นะครับ เยอะนะครับ เยอะนะ ไม่ได้ว่ามีนิดเดียวนะ ส่วนราคานะครับ ราคานะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ ราคาที่ผมรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญบล็อกนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับ อยู่ที่เหรียญละ50 บาทนะย้ำนะครับ ว่าต้องเป็นเหรียญสวยนะ แต่ถ้าผ่านการใช้งานนะครับ ก็ หลัก10ขึ้นไปแล้วกันนะครับ10 บาทจนถึง50 บาทแล้วกันขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญเลยนะครับ ซึ่งอยู่ที่สภาพเหรียญเลยนะ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมมันถูกจังนะครับ หรือว่าอะไรอันนั้นก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ว่าอยากขายหรือไม่ขายนะครับสำหรับบางคนที่มีเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดคนไหนนะครับ ลูกค้าเก่าผมถ้ายังมีอยู่ในมือ ถ้าอยากขายก็ส่งมาขายได้นะ ผมรับซื้ออยู่นะตอนนี้นะครับ อันนี้แจ้งไว้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีไลน์เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าไลน์คนไหนมีเยอะมีน้อยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สรุปให้ฟังอีกทีนะครับเหรียญในคลิปนี้นะ2549เนี่ยเหรียญที่ผมจะรับซื้อเนี่ยต้องเป็นเหรียญแบบนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีนะเผื่อบางคนกดข้ามคลิปมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยไม่ชัดนะครับพ.ศ. 2549ไม่ชัด นะแล้วก็สระอา มีเนื้อเกินข้างหลังนะครับ ผมถึงรับซื้อนะ ในราคานะครับเหรียญละ10 บาทจนถึง50 บาทแล้วกันนะครับ ตามที่บอกเลยนะครับ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะ ถ้าใครมีนะครับ ก็ส่งรูปมาได้เลยนะเอ้ย ส่งรูปภาพมาทางนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้นะครับ เป็น Line ID นะครับ เป็น QR code นะครับ เป็นเบอร์โทร add ไลน์มาตามเบอร์โทรได้หมดนะครับ ได้หมด นะครับ add ไลน์แล้วก็ส่งรูปภาพมาให้มันชัดๆนะครับ เหมือนที่ผมบอก หรือถ้า add ไลน์ไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ส่งมาทางเพจ Facebook นะครับ รับซื้อเหรียญพระเครื่อง byaonchannel นะครับ กดติดตามนะครับ กดถูกใจแล้วก็ส่งรูปมาทาง inbox ได้เหมือนกันนะครับ แต่ขออย่างเดียวให้ส่งรูปมาให้มันชัดนะครับ อย่ากองเหรียญรวมกันมานะครับ อย่าถ่ายกองกันมา อย่ามัดถุง อย่าใส่กระสอบ อย่าใส่ตะกร้า แล้วกองถ่ายรูปมาให้ผมดู อันนั้นไม่เอานะครับ ถ้าผมเห็นอย่างนั้นผมก็ไม่ตอบนะครับ ต้องเข้าใจนะ ผมไม่ได้ตอบนะ ถ้าผมเห็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามได้นะทางไลน์หรืออะไรเนี่ยถามได้นะถ้าผมไม่นี่ผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับตามนี้เลยนะครับรับซื้อจริงนะครับรับซื้อจริงนะถ้ายังไงก็อย่าลืมช่วยผมแชร์ช่องผมให้หน่อยนะครับสำหรับคนไหนที่มีเพื่อนสะสมเหรียญอะไรเงี้ยก็แชร์ให้ผมหน่อยนะครับเผื่อบางคนเพื่อนเขามีนะครับจะได้มาขายผมนะครับรับตามออเดอร์นะครับถ้าเกิดใครมีก็ส่งมาได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ